สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดคลองถมนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ 9 ตุลาเดือน 10 นะครับ ปี 2567 นะครับ วันนี้คลองถมค่ายนะครับ วันนี้มีไปถึงซอยต้นสนนะครับ แล้วก็ นี่ซอยของกินนะครับ วันนี้ลูกค้าเยอะมาก อากาศดีมาก นะครับ ไล่มาปากทางนะครับ นี่ลูกชิ้นลุงดอนนะครับ หมูลวกจิ้มนะครับ ใบบัว แม็ก นะครับ ไปนู่นไปสุดนู่นนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมานะครับ จะเป็นผ้าเก่าผ้าใหม่นะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ นี่เยอะมากวันนี้อากาศหนาวนะครับ เสื้อผ้ากันหนาวก็มาละ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ นี่วันนี้อยู่คลองถม นะครับ พุธเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้วันพุธนะครับ ก็จะใหญ่หน่อย นะครับ ถ้ายังไม่ปิดเทอมนี่น้องๆนักศึกษานักเรียนเยอะมากแถวนี้ นะครับ นู่นศาลาแดงนู่นไปถึงปากทางเลยนะครับ สนามบอลฝั่งซ้ายฝั่งนู้นครับ ครับอยู่หน้ากองบัญชาการเลย นะครับ นี่ร้านเสื้อผ้าพี่แม็กนะครับ เยอะมากนะครับ ลูกค้าเยอะมาก นี่โอเคครับผม นี่อันนี้ทางเข้าวนมาทางเข้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ อากาศดีลูกค้าเยอะเยอะมาก ลูกค้าเยอะมากนะครับ นี่ผ้าเก่าผ้าใหม่นะครับ สนใจก็ มาดูได้นะครับ ที่ตลาดนัดคลองถมนะครับ พุธเสาร์อาทิตย์นะครับ นู่นของกินไปสุดนู่นนะครับ มาลงมานะ เหมือนจะได้ยินเสียงเฮียสามนะครับ เฮียสามเฮียสามไก่ทอดในตำนานนะครับ นี่ ไก่ทอดตองหนึ่งนะครับ ไม่อร่อยไม่ขายนะครับ ไม่อร่อยก็ไม่คืนเงินด้วยครับ นี่โอเคแล้วเจอกันนะครับนู่นน้ำส้มเจ๊อ้อยอยู่ปากทางนะครับ กับพี่ชัยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ